เดี๋ยวกูมาแล้วกัน
ไอ้ลูกขึ้นรถ
ไม่ได้อ่ะได้แล้ว
เพราะว่าบางทีผม
อาซินดี้ไปทำอะไร
ฮะ
ไปหาหลอกชาวบ้านอีกอะสิ
ซินดี้จะไปทำอะไรอ้าวทำ
นึกว่าจะเป็
โ
ไมป้าป๊า
นคนดีที่ไหนแล้วก็หลอก
ห
พ่อพูดแบบนั้น
เหมือนเดิม
ไม่เคยไม่นี่
หลอกแม้กระทั่งคนใกล้ตัว
ไม่คือแค่จะแกล้งเห็นป้าบอกจะแกล้งเฉยๆที่ก็มาแกล้ง
โหดูแกล้งเออแกล้งแกล้งดีเนาะแกล้งอย่างเงี้ย
ก็ดีไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างนี้อ่ะคุณ
แกล้งดีจริงๆอะแกล้งอย่างเงี้ย
นี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำเห็นเขาบอกว่าให้แยกเฉยๆอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ชิก็
โกหก ให้โอกาสพูดแล้วด้วย
ให้ให้แยกให้แยกอะไรเหรอ
มาเลย
เขาหลอกลูกอะ
เอ้าก็
ป้าซินดี้อะ
ไม่คือตอนนั้น
เขาหลอกให้หนูไปกันน่ะไปกับพ่อเขาอะแล้วก็ให้พ่อเขามาพูดอย่างนั้นกับหนูอะลูก
ไม่คือเข้าใจ คือเข้าใจว่าป้าเขาจะแกล้งคุณโดยการเอาคุณไปเว้ย
ให้โอกาสพูดแล้วไม่พูดเองช่วยไม่ได้
ไม่ก็
โกรธจริงด้วย
หนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมเอ่อคุณปุตตี้เขาถึงจำหนูได้ว่าหนูไม่ได้ใช้ผมทรงเดิมอ่ะ
โกรธจริงด้วย แม่ เล่นไม่รู้เรื่อง ถ้าโดนคุณปู่บ้ากามไปเมื่อกี้เป็นไงเนี่ย
อ่าฮะ
ดีนะไปช่วยทัน
พ่อพี่คนนั้นเขาเมื่อวานเขาเออพ่อพ่อจำพี่คนนั้นได้ไหมอ่ะ
คนไหน
ที่ที่ที่อยู่ที่อำนวยที่หนูไปกับเขาที่อำนวยที่ไปหาพ่ออ่ะ
ทำไม
เขาเขาเนี่ยเขาเมื่อวานใช่ไหมหนูไปแล้วหนูหนูแบบเขาพี่มาครับไปแล้วเหรอเจอกันครับจุ๊บอ้าเขาจุ๊บหนูทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วไงพวกหวังอ่ะพวกเนี้ย
เนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรงับมายังนี่บอกมาแล้วอยู่กับคุณพ่อ
ส่งเข้ามาแบบพี่น้องสว่างคุยอ่ะพวกเนี้ย หิวนะ
เขาพิมพ์ออกครับ
ขนาดบอก ขนาดบอก
มาตอนไหนงับคืออะไร
ขนาดบอกว่าหนูมีผัวแล้วยังยังเลิกไม่เลิกยุ่งอ่ะดูดิหวังไงพวกนี้หวังมุ่งอ่ะมันมุ่งอ่ะ มุ่งจะคุยอย่างเดียวอ่ะชีวิตเนี้ยขาดผู้หญิงไม่ได้
อ่า
เร็วคน เจอแต่ละอย่างนะเบื่อ
อ้าวเบื่อหนูเหรอ
ไม่
แค่
แล้วหนูก็ชอบไปขึ้นรถคนมั่วซั่วเนี่ย
อันอันนี้หนูไม่ได้ตั้งใจจริง เมื่อกี้ หนูผิด
วู้ หลุดหยิดว่ะ ตั้งแต่วันที่ได้ดิชาเดชารีลอดแป๊บ
ฮัลโหลว่า ใครอ่ะ ไม่รู้จัก
หนูแป๊บนึงนะลูก
ใครอะ
วาย วาย
กดอีกแล้วเหรอ ใช่ไหมคุณบ๊อบอยู่ไหนเดี๋ยวรีบไปหา
ขำหน่วย ขำหน่วย
อำนวย
กูขอแค่อย่างเดียวเลย ขอแค่อย่างเดียวขอไปขี้แป๊บ บ้าอะไรอ่ะ
Five minutes later.
พ่อ ตืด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  พ่อมายังอันนี้กิจกรรมอะไรอ่ะ
เฮ้ย เต็งว่ะแม่งเนี่ย เคสไอ้ไอ้เนี่ยฟิล์มฟิล์มติดจอแตกเลยเฮียไปนั่งขี้แป๊บเดียว
นิ่งเลยพ่อมีพี่พี่คนนี้เขาบอกว่า ขอโทษครับนะนะนะผมขอโทษนะนะนะเขาขอโทษหนูทำไมวะ
เซ็งชิบหาย อะไร
พี่เลยจะปิด มาแล้วเหรอไปไหนมา
มาแล้ว
ไปวิ่งเหรอ
อืมแวะไปยกดัมเบลอะ ไม่มันหล่นครับ
โม้หรือเปล่า
ทำไม
เปล่า
คืออะไรอ่ะเมื่อกี้หนูพูดอะไรอ่ะ
ไม่คือคือพี่เขาเรียกหนูว่าพี่หนูก็เลยบอกว่า ไม่คุยด้วยแล้วคือหนูจะตัดบทใช่ไหมล่ะ แล้วแบบเขาพิมพ์มา ขอโทษครับนะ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 ผมขอโทษนะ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 
หนูพิมพ์ตามพ่อนะพิมพ์ไป
อ่า
มีผัวแล้ว
โอ้มันไม่น่ารักหนู
พิมพ์ พิมพ์ บอกไปมีผัวแล้ว
มันไม่น่ารัก
พิมพ์มาเลยมีผัวแล้ว น่ารักสุดแล้วแบบเนี้ย น่ารักกับผัวไง
ทำไมพ่อถึงเรียกแบบนั้น
มีแฟนแล้วพิมพ์ไป อะไรเนี่ยโอ้
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดกับหนูแบบนั้นนะ เราจะดูสำคัญตัวผิดไปไหม
มีแฟนแล้วแฟนไม่ให้ยุ่งพิมพ์ไป มีแฟนแล้วแฟนไม่ให้ยุ่ง
อ่า ขอโทษ <laughs>
เดี๋ยวพิมพ์ไปเลย
คุณน้อง
มีแฟนแล้วแฟนไม่ให้ยุ่ง
ไอรีนป้า sorry ป้าไม่ได้ตั้งใจป้าไม่รู้
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว อ้าหนูไม่โกรธ
ป้าไม่รู้ว่าเขาจะคิดจริง
ไม่โกรธไม่โกรธ
จริงๆเห็นป้าเขาไม่มีอะไรเลยไง แบบวันก็ขอแต่ตังอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยจริงๆก็คิดว่าเขาไม่น่าจะทำอะไรได้อ่ะ ใช่หรือว่าป้าจะแกล้งๆเล่นไง
แล้วมาง้อพ่อหนูเหรอเนี่ย แหม
ไม่ มาขอโทษเนี่ยนี่ ก็ป้าผิดไงป้าก็เลยมาขอโทษ คุณบ๊อบ คุณบ๊อบ คุณบ๊อบครับ
โอ้เอ้ยพ่องอนน่ะ
คือ
ไม่เกี่ยวนะง้อเลย
ของ
โอ้แล้วง้อด้วย
บ๊อบอุ้ย คุณบ๊อบขอโทษได้ไหม เออได้ไหม ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม คุณบ๊อบ
เขาตอบมาว่าไงบ้างอ่ะ
อะ
คนนั้นอ่ะ
เขาตอบมาว่า เขาส่งรูปที่เขาถ่ายคู่กับหนูมาแล้วก็พิมพ์มาว่า โอ้โอ้โอ้ผมจะไม่พูดอีกแล้ว
ไม่พูดอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
ถามดิพูดอะไร
ขอโทษค่ะ คุณบ๊อบ คุณจะไม่คุยกับดีหน่อยเหรอ เออ เออ คุณบ๊อบ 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 อ่า อ่า ไอรินได้ยินป้าไหมอ่ะ
ได้ยิน
ป้าหนูเขาไม่คุยกับป้า
อ้าว พ่อหนูง้อง่ายนะง้อเลย
หือ
ง่าย
งอง่าย ตั้งก่อนหน้านี้ก็โห เป็นวัน สองวันสามวัน แล้วนี่ลูกสาวด้วยโอ้โห
หนูไม่เกิด
หือ คุณหมอ
พ่อเงียบเลย
สรุปเขาตอบหนูไหมลูก
โอ้ดูนี่
หนูพี่ไปว่าพ่อยึดโทรศัพท์แล้ว
ดีมาก
ใครใช้เก็ตบอร์ดอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะคุยกับดีอะ คุณบ๊อบ คุณบ๊อบ พูดกับดีนิดนึงก็ได้
เนี่ยเขาง้อแล้วอ่ะป้าชินที่ง้อแล้วพ่อ
ใคร
ป้าชินดี้อ่ะ
โอ้ แรงอ่ะ คุณบ๊อบ
ตามมาแป๊บ
คุณบ๊อบ <laughs> อย่าเงียบได้ไหมอ่ะ คุณพูดกับดีบางก็ได้อะ เงียบอย่างเดียวเลย ไม่คุย เอา คุณหมอ อุ้ยพูดหน่อยก็ได้ คุณหมอ คุณ บ๊อบ คุณหนวดปลาหมึกอันเงางาม ย้อยใยชะมะไลไก่ คุณหมอ เออ เออ คุณหมอ เออ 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 คุ
เสียความรู้สึกว่ะ
ณ เออ
ผมให้เขาพูดแล้วอะตอนที่ผมอยู่ตรงถนนไฮเวย์อะแต่เขาไม่พูดอะ
คุณหมอ
ผมให้เขายอมรับผิดแล้วแต่เขาไม่พูดเขาเลือกที่จะโกหกอะ
คุณหมอ ไอริน ในป่าด้วย
ทำไมอ่ะงอด้วยยังอ่ะ
อ๋อแล้วเขาไม่แม้แต่จะคุยเลยอ่ะ อ๋อ คุณหมอ
เดี๋ยวพ่อจะไปแล้วลูก
ไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
อ้าว
หาอะไรทำ
อ้าว
อ๋อคุณยังไม่ได้คุยกับดีเลย
ไปเล่นโอมี่ดีกว่าว่ะคนดูงอมว่ะ
อ้าว
กูขึ้นไปเล่นโอมี่เครื่องไอเบลดีกว่าว่ะ
คุณหมอ คุณหมอ เอ้ยคุยกันก่อนได้ไหมอะ
เจอลูกพ่อไปละ
อ้าว
โอ้ยคุณหมอ
<laughs> คุณบ๊อบ คุณบ๊อบไอ้เหี้ย คุณบ๊อบคุณบ๊อบ